วัวงามของผู้ใดของห้อยบ่เปิดจังไดครับผม
ของผมครับผม 29,500ครับ
29,500 เป็นงัวงามอีหลีพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นเบิ่งต้นโตเพิ่นเหนืองหนังเพิ่นพี่น้องเนาะ
ฟันน้ำนมอยู่ได้เขียวอยู่
โอ้พี่น้อง หัวตาบ่ทันได้แขวหัวฟันน้ำนมรุ่นฟันน้ำนมเบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้อง
โอ้ยงัวแสนแต่ก่อนแล้ว
เนาะสุดยอดเลยเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องเนาะเบิ่งน้ำไตเพิ่นพี่น้องแข้งขาใหญ่แข้งขาดีท้ายสูงประมาณ150บวกลบโดยประมาณพี่น้องเบิ่งเตี้ยละพี่น้องเป็นวัวสายเลี้ยงเหลี่ยมโตนี่สุดยอดยกขึ้นก็ได้ลูกเขาบ่ได้แต่งเนาะคันได้แต่งเขานี่โอ้ยสุดยอดเลยสวยเลย
บ่ครับบ่ ได้เขียวได้หยังไหม
โอเคเลยราคากับพ่อต่อรองพี่น้องเนาะ เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะเบิ่งถ่ายเพิ่นเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นวัวสีสันดีครับเลื่อมมาเว้าน้ำเลี้ยงสุดยอดอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องเนาะมื้อนี้คึกคักพี่น้องเนาะมีทุกสายสายเลี้ยงสายเนื้อสายขุนผู้ใดสนใจงัวแบบใดโทรมาต่อรองกับนายฮ้อยที่ผม ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นงัวหลายพี่น้องเนาะงัวหลายหลายเพิ่นผูกไว้หลายพี่น้องเนาะอยากฮู้ราคานำเพิ่นอยู่แต่เพิ่นผูกไว้ส่วนใหญ่เนาะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะ งัวหลายครับพี่น้องเนาะพุ่นมาเบิ่ง เวียดเข้ามาหลายพี่น้องเนาะเวียดบ้างลาวบ้างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเข้ามาหาซื้อหาขายพวกนี้เป็นวัวงามเนาะพี่น้องเป็นวัวงามเดี๋ยวผมสิขออนุญาตลุยขี้ตมไปสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ ฝน บ่ลงแต่ว่าขี้ตมมันหลายพี่น้องเนาะเพราะว่ามันตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเนาะโอ้วัวงามหลายพี่น้องเป็นวัวโครงสร้างวัวสายพัฒนาออกตลาดหลายเหมือนพี่น้องเนาะไปสอบถามกับนายฮ้อยเพิ่นถ้าเพิ่นสะดวกเนาะพี่น้องลางคนเพิ่นก็สะดวกลางคนเพิ่นก็บ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะวัวเพิ่นกำลังขายกันอยู่ลางเทื่อเพิ่นก็บ่สะดวกก็ขอโทษขออภัยในบางโอกาสวัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นวัวงามงามงามเพิ่นพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นกำลังต่อรองกัน งัวงามเบิดพี่น้องเนาะงามเบิดงัวใหญ่เบิดเพิ่นมาจากตะการพืชผลอุบลราชธานีเด้พี่น้องจากตะการพืชผลบ้านนาคำเจริญทางพี่เป็นงัวงามหลายพี่น้องเนาะเป็นงัวงามหลายพี่ต้นนี้ก็งามงามของเพิ่นพี่น้องเนาะ บักพ่อพันธุ์ก็มีพี่น้องเนาะพ่อพันธุ์ก็มี อุ้ยพี่
ประเทศเวียดนาม เอาเจอ
เป็นไงวันนี้ได้กี่ตัว
วันนี้ราคา6 ตัวแล้ว
6 ตัวแล้วราคา
แต่อย่าเบาน้ำมัน
บ้าน
เลยงัวมันขึ้นแล้วเด้อซื้อมันยาก เฮ้ยของที่ทำยูทูบนี่พูดไม่ถูกเลย
แพงหลายแพงหลายเปอร์เซ็นต์โอ้ย มันไม่แพงหรอกมันไม่แพง
ได้หลายเลย เอา10,000พอดีพอแล้วโอ้ยไม่ถึงหมื่นหรอก เอา10,000ฉีดเลยไม่ต้องต่อหลายคำเดียว ราคามันไม่แพงขนาดนั้นโอ้ยมีคนเลยถ่ายรูปทำยูทูบไปดูอยู่นะ พวกตาม <laughs> พ่อแม่พี่น้องอย่า
โอ้ยเพิ่นคือเว้าเก่งเถอะเวียดผู้นี้โอ้ยมาต่อรองเก่ง เวียดเว้าเก่งคัก
จริง มองขายบ่ 13,500
ไปเรื่อย
เล่า5,000
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ห้องบอกขายคนซื้อรถหลายเบียดเลย เอา1,000ไม่ต้องต่อหลายคำเดียว
เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เนาะโอ้เบิ่งงัวงามเพิ่นทางพี่เพิ่นเนาะ มันแล้วบ่ครับ หาซื้องัวเลี้ยงบ่ครับโอ้เพิ่นหาซื้องัวเลี้ยงอ่ะมาเบิ่งงัวงามพี่เนาะโอ้ยเบิ่งผู้ใหญ่พี่น้องเนาะโอ้ผู้น้อยตัวนั้น เมื่อหันเวียดมา ต่อรองผมก็เลยหนีออกมาทางพี่น้องโอ้ยมาเบิ่ง ปาดแม่ลูกกันบ่ครับนี่ ปาดลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะมาเบิ่งลูกชายเพิ่นซึ่งมาโพดแต่ลูกชายเพิ่นพี่น้อง ใหญ่ครับ โคมนี่เท่าไหร่ครับ 45,000 45,000โดยเฉพาะลูกชายเพิ่นพี่น้องเอาเป็นพอขอกพอขายพอพันได้เลยลูกชายเพิ่นใหญ่ขนาดพี่น้องนั่นแม่เพิ่นแม่โค้งสร้างดี 45,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ 14,500เพิ่นเปิดไว้เป็นงัวโค้งสร้างใหญ่ปาดเบิ่งก้นเพิ่นพี่น้อง หางใหญ่ครับพี่น้องงัวแนวนี้ใหญ่ไปหนานะย่นตะนอกสุดยอดเลยพี่น้องเนาะแข้งขาดีเบิดนี่แม่เพิ่นพี่น้องเนาะแม่ลูกแรกหรือลูกสองลูกสองเนาะ โอ้ลูกสามตัวนี้ลูกสามตัวนี้เพิ่นว่าแม่เพิ่นลูกสามแล้วแต่ว่าลูกชายนี่สุดยอดเลยพี่น้องลูกชายใหญ่บ่ได้ผสมตัวเนาะ ยังบ่ได้ผสมพี่น้องเนาะ อุ้ยเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยเอาเป็นพอขอบพอขายพอพันได้สบาย45เพิ่นเปิดไว้ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
064
064
079
079
9967
9967พี่น้อง45เพิ่นเปิดไว้โดยเฉพาะลูกชายเพิ่น สุดยอดเลยเหลี่ยมโตพี่น้องนี่เขาเอิ้นว่าเหลี่ยมโตสุดยอดเลย สี่เหลี่ยมสุดยอดเลยพี่น้องเหลี่ยมโตยาวอาลาดงาม รอโอเคเลย45 2โต โอเคขอบคุณหลายๆครับผมมันอันแม่แยกลูกเขาเปิดจังไดลูก โอ้ขายไปเท่าไหร่ 24,000เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องนี่คือราคางัวเพิ่นขายไปแล้วเอาขอบคุณหลายๆครับผมดื้อก็ดื้อเนาะ <laughs> มันเป็นพ่อพันธุ์ได้เด้นี่เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยอ่ะ ย่างต่อพี่น้องเนาะบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมออกลุยพี่น้องเนาะขี้ตมหลายหลายพี่น้องเนาะอ่ะย่างพี่น้องเนาะ ย่างต่อเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะผมจะพยายาม หางัว งาม ถ้าบ่ได้งามก็เอาโครงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหลายคนก็ คอมเมนต์มาว่าหางัวโครงให้แน่เนาะเพื่อนเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแม่สโลเด
ไปยังหาร้อยบ่ได้บ่ มันรูปนี่ลูก
<laughs>
รูปหลาย รอดพันไหนบ่
เพิ่นกำลังต่อรองพี่น้องเนาะ
ขายบ่ได้อยู่พัน
เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ซาโลเล่ครับ
โซลี่เพิ่นเปิดไป 3,500
13,500เพิ่นต่อไต่หมื่นว่าแต่ต่อไต่หมื่น พี่น้องเนาะ โอ้เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ 13,500ซาโลเล่ แม่นี่แหละของเฮาเท่าไหร่
แม่นี่บ่ครับ
ครับ 14,500 14,500แม่สาวอยู่บ่หือหรือแยกลูกมาคือกัน อ๋อแม่แยกลูกมาพี่น้อง 14,500 แม่แยกลูกแม่เขายาวเท่าใดบัดนี้
แม่เขาเหย้านี่ 11,500
11,500 10,000เนี่ยพี่น้อง 10,500 เป็นแม่โครงแยกลูกมาทุกตัวแยกลูกมาแม่ซาโลเล่ก็แยกลูกมา 13,500ตัวนี้ 11,500 ตัวนี้14บ่15เนาะ500ต่อรองได้ทุกตัวเพิ่นว่าเป็นงัวโครงงัวแยกลูกงัวเอาไปพัฒนาต่อยอดพี่น้องเนาะเขาคอเขาฟาร์ม เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
09
009ยังก่อ
093
093
085
085
298
2984พี่น้องได้มา3ตัวเป็นงัวโครงแยกลูกมาทั้งหมดอำเภอมาจากไสเฮ้อ
มาจากอำเภอพะนา
พะนาโอ้พะนาบนตัวนี้มาไกลพอสมควรพะนาอำนาจเจริญพี่น้องเพิ่นได้โครงมาให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังสร้างกำไรเนาะโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม ขออนุญาตย่างไปทางพี่นะ ว่าลูกตัวใดขึ้นมางามแต่ตัวนี้ ขึ้นมางามแต่ตัวนี้พี่น้องเนาะ
พูดนี่บ่
โอ้งัว
พูดนี่เอา15,000ไป
เพิ่นกำลังต่อรอง2ตัว 15,000เพิ่นว่า เพิ่นกำลังเบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองเบิ่งบรรยากาศการต่อรอง
รถอยู่ไส เร็ว
<laughs> เบิ่งเพิ่นกำลังต่อรอง
มาพี่บักลา
<laughs> ลูก
ให้เท่าไหร่คู่นี่
ตัวงามนั่นลูกตัวนี้บ่
ผู้บักเล่บ่
เออลูกตัวนี้โอ้เท่าใดก่อ
19,000
19,000 2ตัว 19,000 โอ้
แม่ลูก
<laughs> แม่ลูก
คือกันนี่แม่นี่ก็คือกันแล้ว 9,500 นี่
โอ้ท่อกัน
19,500 เนี่ยเอาไปนี่
โอ้ 19,500 มันนำหาลูกมันหวนหาลูก ลูกซาโลเล่งามๆพี่น้องลูกมันไปแล้วลูกมันเลาะแล้วพี่น้องตัวนี้ 19,500 ลูกกำลังเลาะเนาะพี่น้องอันนี้กัน 11,500 19,500เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บาดนี้ก็ต่อรองเอาเป็นบ่ <laughs> อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองไปไหมลูกไปมันกำลังหวนหาลูก ตัวนี้กำลังรวนหาลูกอยู่มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้ว เลี้ยงลูกดีที่พี่น้องถ้างัวตัวใดมันหวนหาลูกถ้าตัวใดมันอันนี้หาลูกนี่ลูกตัวนี้ลูกแม่ตัวนี้ 19,500 ลูกแม่พี่น้องตัวนั้นก็ 19,500 เล่คือกันเล่งามๆเบิ่งการต่อรองนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการต่อรองผมอาจจะแกงกล้องเร็วแน่เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเพราะว่างัวมันมาผมก็ต้องขออันนี้เนาะพี่น้องต้องแกงจักหน่อยนี่ 19,500 แม่ลูกนี่ลูกเพิ่นนี่แม่เพิ่นแม่สดๆแม่ลูกแรกพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองนี่ แม่งามพี่น้องเนาะแม่งามๆเนาะ อันนั้นแม่ลูกเล่ลูกเล่งามๆ 19,500 คือกัน2ตัว นะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองเดี๋ยวให้เพิ่นต่อรองกันผมสิขออนุญาต นะพี่น้องเนาะ ผมมา อยู่ในท่ามกลางงัวหลายพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัย
ครับไปน้ำงัวนะครับไปส่งในห้างนะครับอยู่ร้านค้า
มันบ่เป็นระเบียบ <laughs>
เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
อ่ะงัวเพิ่นเนาะ
พ่อใหญ่ที่ขายให้ห่างแหลมนั่นเป็นงัวแม่เล่
19,700
ครับไปนำงัวไปส่งในห่างแหลมนะครับอยู่ร้านค้า
เล่งามพี่น้องเป็นเล่ลูกเล่งามงามอ่ะให้เพิ่นต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นต่อรองกัน
ด่วนเลยนะครับในห่างเพิ่นจะกลับด้วยนี่ บ่ได้ตังค์ให้เจ้า นะครับน้ำงัวไปส่งกับพร้อมรับตังค์นะครับ งัวแม่เล่ กับผมราคาเท่าไหร่นะครับเป็น แม่เล่ขายให้ห่างแหลม ครับก็นำไปส่งในห้างนะครับอยู่ร้านค้ายายติ่งเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
มันก็
ปล่อยไปตา
<laughs> อ่ะเบิ่งการต่อรองเนาะพี่น้องเนาะผมหาเพิ่นต่อรองมาเบิ่งงัวตัวนี้ ย่างๆพี่น้องเบิ่งตัวเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว
เจ้าก็ว่าบ่เป็นเรื่องเพิ่นประทางแล้ว
แม่นางนาคเขาจักบาทเท่านี้
นี่บ่
ครับ
15,000ครับ
15อ้วนๆนี่โอ้15พี่น้องอ้วนเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ 15,000 แม่นาคอ้วนคัก เบิ่งยังมัน <laughs>
ฮีวดำ
ว้าว มันเป็นหยัง <laughs> มันมีปัญหาอยู่วะ <laughs> อุ้ยอุ้ยขี้ตมขี้ตม อุ้ยตะวันโตอวดเด้15มันก็เป็นตาสื่อได้นี่
ขายไหน
เป็นตาสื่อคักสุดยอดเลย
หาไปเอาไป
15อ้าวเพิ่นให้เท่าไหร่นั่น <laughs> เพิ่นมาเบิ่งแล้ว15
บ่
ให้เท่าไหร่นี่อ้วนๆนี่
8,000ลูก
เพิ่นให้เท่าไหร่ก่อน
ไปปล่อยให้ลูก
8,000 8,000
18
เพิ่นบ่เลย
โอ้
เอา500 ลาไป
ขี้ตม
ไม่ได้นั่นนะลุง
เอา 300
<laughs> บวก
ให้
บวก
น้ำใจเท่าเฉยๆ200
เอา
ลูกไม่ให้เจ้าก็ขายแต่ให้เฉยๆ
200
<laughs> ให้สอง
รักกัน
200
<laughs> 18 2เห็นปะ
82
โอ้18 2ตัวที่
เขาขอเงิน
ให้น้ำใจเท่าเฉยขอคอยหองขอเจ้าทับหนึ่ง ขอคอยหอง
พญาหง
ไปจ่ายเงินนี่
ลูกใจครับ
เพิ่นใจเองเพิ่นใจเองโอ้ยตายแล้ว
เจ้าจ่าย
<laughs> ดีจีตมคนก็ดีจีตมเป็น <laughs> อ่ะเบิ่งบรรยากาศผมมาตกอยู่ว่างวนไปบ่ได้พี่น้องเนาะต้องขอโทษอภัยมื้อนี้บ่ได้เปิดราคาให้เพิ่นเพราะว่า ได้กำไร <laughs> มาแล้วบ่มาแล้วบ่
เอา500เอา6 5ขายก็ปล่อยเลยเหมือนแล้ว 6 500
ย่างต่อพี่น้องเนาะย่างต่อย่างต่อโอ้ดาวกระจายเพิ่นจักบาทนอนดาวกระจายดาวกระจาย <laughs> โอ้ย่างเป็นส่วนใหญ่เนาะพี่น้องเพราะขี้ตมมันหลายผมย่างยากพี่น้องเนาะ มันเป็นอย่าง เกิดจังขึ้นเกิดจังขึ้นเกิดจังขึ้นอ่ะมาเบิ่งพี่น้องมันเกิดจังขึ้น เป็นอย่างงัวโค้มบ่ โอ้งัวโค้มกันมาชน งัวโค้มกันแล้วมาชนเพิ่น ตัวใดโค้มกันมึงหั่นนี่ <laughs> โอ้ตัวนี้เฮาเท่าใดก่อนนี่
ห้อง19,500
19,500แม่สาวงามงามเนาะแม่สาวสวยพี่น้องสาวสวยสาวสายพัฒนาโบเต็มพิกัดเลยพี่น้องเนาะต้นโตท้ายสูงอยู่145บวกลบ19,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะงามต้นโตดีดีเบิ่งแข้งขาหน้าตาเดี๋ยวสิเบิ่งทั้งหลังให้เพิ่นขออนุญาตเบอร์โทรก่อนลูก
093
093
775
775
5098
5098พี่น้องเป็นงัวงามงัวสายเลี้ยง19,500เพิ่นเปิดไว้เป็นตาเลี้ยงของเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งทั้งข้างนะจักน้อยเบิ่งพี่น้องพี่เบิ่งทั้งข้างเพิ่นงามอยู่พี่น้องเนาะพูดอะงามอยู่พี่น้องเนาะพูดอะ19,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะงามอ่ะ งามน้ำไตดีพี่น้องน้ำไตสวย พูดอะน้ำไตดีกระชับดีดีพี่น้องเนาะน้ำไตเพิ่นงามมันมาได้ลูกเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะเบิ่งต่อเบิ่งต่อพี่น้องเนาะ เมื่อหันนี้เกิดเหตุที่ทางพี่งัว ปึดใส่กันมาหาเพิ่นเพิ่นล้มเลยพี่น้องเนาะโอ้เบิ่งงัวอ้วนเพิ่นพี่น้องป๊าดงัวอ้วนงัวอ้วนแม่สาวเฮาจักบาทนี่15,500แม่สาวสายนวลๆสายออกกาบไหลพี่น้องเนาะ15,000เปิดไว้สูงเด้พี่น้องสูงหุ่นดีเขางามเขาแต่งเขาธรรมชาติโลนธรรมชาติพี่น้องเนาะโอเคเลยน้ำไตแข้งขาดีพี่น้อง15เพิ่นเปิดไว้เนาะ มาจากไสพอ จากไส โดนกรองเฮาบันสิงเฮานี่เนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกบ่เนาะเพิ่นบ่มีเนาะราคานี่บ่มีละบ่มีเบอร์โทรเสียดายพี่น้องเนาะเป็นตาเลี้ยงครับเชื่องเนาะเชื่องเชื่องฮู้อีหล่าเชื่องครับพี่น้องงัวเชื่องสายออกกาบไรแน่ เป็นงัวแม่สาวสายเลี้ยงอ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผม อ่ะ แม่อ้วนนี่เพิ่นเปิดไว้จังไดเนาะแม่อ้วนนี่ งัวใหญ่ เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่พี่น้องเนาะเป็นงัวเนื้อเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเนาะเวียดกำลังมาดูเวียดกำลังต่อรองงัวใหญ่งัวงาม เพิ่นกำลังเบิ่งพี่น้องเนาะ เจริญ เจริญฟาร์มเพิ่นพี่น้องเป็นงัวใหญ่งัวงามเวียดกำลังสนใจงัวงามงัวใหญ่ เหลี่ยมโตดียาวกะยาว เขาอยากได้เท่าใดก็แม่ตัวนี้
เขาเสี่ยว300-400-500จ้ะ
โอ้3-4-500เวียดกำลังเบิ่งงัวงามงัวใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะ3-4-500เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังเบิ่ง3-4-500เป็นงัวเนื้อสายเนื้อแหละพี่น้องเนาะ ไปไปลูกไปไปไป ไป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  ไปอ่ะนี่ให้เวียดเป็นต่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยงัวงามงัวงามของผู้ใดของห้อยบ่เปิดจังไดครับผม
ของผมครับผม 29,500ครับ
29,500 เป็นงัวงามอีหลีพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นเบิ่งต้นโตเพิ่นเหนืองหนังเพิ่นพี่น้องเนาะ
ฟันน้ำนมอยู่บ่ทันได้แขวอยู่
โอ้พี่น้อง หัวตาบ่ทันได้แขวหัวฟันน้ำนมรุ่นฟันน้ำนมเบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้อง
โอ้ยงัวแสนแต่ก่อนแล้ว
เนาะสุดยอดเลยเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องเนาะเบิ่งน้ำไตเพิ่นพี่น้องแข้งขาใหญ่แข้งขาดีท้ายสูงประมาณ150บวกลบโดยประมาณพี่น้องเบิ่งเตี้ยละพี่น้อง เป็นวัวสายเลี้ยงเหลี่ยมโตนี่สุดยอดยกขึ้นก็ได้ลูกเขาบ่ได้แต่งเนาะคันได้แต่งเขานี่โอ้ยสุดยอดได้สวยเลย
บ่ครับบ่ ว่าทันได้แขวได้หยังเลย
โอเคเลยราคากับพ่อต่อรองพี่น้องเนาะ เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะเบิ่งถ่ายเพิ่นเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นวัวสีสันดีครับเลื่อมมากว่าน้ำเลี้ยงสุดยอดอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
093ครับ
093
348 7795
348 7795พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องเป็นราคาวัวเลี้ยงวัวสายพัฒนาอ่ะโทรมาต่อรองได้พี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผมทบทวนราคากันนะ3อย่างก็
ครับผม 29,500ครับ
29,500ดิพี่น้องผมระว่ามันสายขวมสายส้นก็ได้ <laughs> ส้นก็ได้ว่าซั่นอ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผมอ่ะบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ